คุณหญิงเขายังไม่รู้ตัวเลย เขาถามว่าแม่จะมาซื้อจักรยานใหม่เหรอ มาแล้ว กล่องใหญ่กว่าหนูอีกอ่ะ ไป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 เข้ามา สวัสดีตอนเช้านะคะ เดี๋ยววันนี้ แม่กับพ่อกับกบัวจะ Surprise ของขวัญวันเกิดให้พี่ข้าวนะ แต่ว่าจริงๆแล้วพี่ข้าวเกิดวันที่ หก สิงหา แต่อยากจะ Surprise ก่อน มันต้องใช้ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าจะ Surprise อะไร ถึงแล้วนะคะ เขายังไม่รู้ตัวนะ เขาถามว่าแม่จะมาซื้อจักรยานใหม่เหรอ
Håll lite själv och titta.
พ่อเขาบอกแล้วว่าเป็นของขวัญวันเกิดจะได้จักรยานมอเตอร์ไซค์สิใหม่ ของขวัญวันเกิดครบ สิบห้า ปี
Vad sa du?
พี่ข้าวแม่จะชอบเวสป้า
Eller vad tycker du?
อ่ะลองนั่งดูสิ ขึ้นได้ไหม
Det är väl här. Du får trycka in den nu också.
ช่วย
Vad sa du?
ช่วย สนใจ แบบชาร์จแบตด้วยนะ พี่บัวทำท่าหน่อยลูก ขับแล้ว ตกลงพี่ข้าวชอบ พี่ข้าวตกลงพี่ข้าวชอบวันนี้ใช่ไหมคะ ยิ้มหวานหน่อย พี่ข้าวตกลงเลือกได้แล้วใช่ไหมคะ
ไม่
ไม่รู้ ยังเอ้า ดูดูคนดื้อ แล้วเดี๋ยวจะมาอัปเดตนะคะว่าตกลงเป็นคันไหนโบกมือให้แม่จ๋าหน่อยค่ะ สวัสดีเช้าวันอังคารที่ ยี่สิบ นะคะ วันนี้เขาจะมาส่งมอเตอร์ไซค์ให้พี่ข้าวแล้ว เดี๋ยวเรามาดูกันว่าพี่ข้าวเขาตัดสินใจว่าจะเอารุ่นไหน สีอะไร ตื่นเต้น แต่อยากจะบอกก่อนนะว่า แม่ซื้อหมวกกันน็อกไว้เรียบร้อยแล้วนะ เดี๋ยวไปดูกัน
Kommer snart.
มาแล้ว ได้แล้วพี่ก็ตื่นเต้น
Vad var detta för något?
พี่ข้าวกล่องใหญ่กว่าหนูอีกอ่ะ
Mamma filmar du?
Yes.
Jag filmar.
ดูตรงกระจกที่มีตรงมีแตกไหม อย่าเพิ่งดึง
ไม่มี
โอเคใช่ไหมคะ
เดี๋ยว
Man kan också göra så här. Om man inte
แกะสิสิโหกล่องใหญ่ไปเลยเลย ลุงเอ็มต้องดีใจแน่เลยลูกว่าเราสั่ง
ไม่ หนูไม่ชอบ
เลยกล่องมันสูงกว่าแม่อีก โอ้เออเออเออเอาไปตรงไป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 เข้ามาอุ้ย
Måste du packa upp den?
โอ้ยบัง
Mamma, du ni kom, kom.
ทำไมคะ
Du.
โอ้ย